เฟรนไชส์ร้านกาแฟครับบิ๊ก
ครับผม
ข้อแรก
อะไรครับโออิชิอะครับ
โออิชิเหรอ ร้านกาแฟตอบโออิชิ
ไม่รู้
ยอม
ยอมครับ อินทนี
อินทนีน ผิดครับผม
อืมไอ้นี้คุ้นมากเลยครับ สภากาแฟใช่ไหมครับ
สภากาแฟ สภากาแฟแถวบ้าน
หมดจน
กาแฟมวลชนผิดครับ ต่อไป
โอ้โหไอ้นี้ง่ายเลยครับชาวดอยครับชาวดอย
กาแฟชาโดย
ใช่ครับ
ถูกครับผมหนึ่งคะแนนแรก
ขอข้อต่อ
ต่อไป
โอ้ไม่เคยเห็นเลย เอ่อ โอ้ยอมครับไม่ไม่ไม่รู้จักเลยครับ
ยอมนะ
ครับ ดอยช้างอ๋อ
ดอยช้างคอฟฟี่ครับผิดครับ
อเมซอน
อเมซอน คือไปกับแม่ไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับไม่ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเมซอน
ใช่ใช่ครับอืม
อ่า ถูกครับผมสองคะแนน